สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เป็น deck deck Punk ครับ เป็นคลิปแรกของ deck Punk นะครับ ตอนนี้ได้เริ่มหลังนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ และมือมี hand trap แค่ใบเดียวด้วย มือก็จะมีเป็น อูราล่าครับ แล้วก็มีตัว search กับดัก อันนี้ทิ้ง search มอน Punk แล้วก็มีชีนิวครับ มีใบใบไตเริ่มหลังไม่ค่อยดีนะ เพราะ hand อย่างที่บอกครับ hand trap มีใบเดียว แล้วก็ตัว run combo ก็ไม่ค่อยดีด้วยครับ เพราะเราจะต้องผ่านคนนี้ ต้องใช้คนนี้ทิ้งเพื่อ search ครับ ถ้าเรา search เป็นตัว search เพื่อนครับ เราก็เล่นต่อลำบากแล้ว เพราะว่ามือเราอย่างที่บอกครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ก็ search กับดักครับ กับดักก็ขึ้นมือมาแล้วด้วย มีชีนิ้ว ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะเป็นยังไง อ่ะฝั่งครับเป็น deck Punk ครับ มือเปิดน่าจะเหมือนเรานะ พอเขามีตัวนี้ทิ้ง search เหมือนกัน อ่ะเราเขาก็ทิ้ง search ครับ ทิ้ง search เขา search เป็นน้องคนนี้น้อง ที่ search มอนนะครับของ deck Punk นะครับ แต่ว่ามือเขามี field ด้วยนะ มือเขาก็ดีกว่ามือเราประมาณนึงเลย เพราะมี field ก็ทำให้เล่นได้นะครับ ว่าต่อเขาก็ลงคนนี้เลย ตัวนี้ effect search มอนนะครับ ก็ จ่ายหกร้อยครับ search มอน search เป็น ฟ็อกซี่จูนครับ ตัวนี้ก็ อะไรอะทิ้งมือมั้ง ทิ้งมันคู่กับมือหนึ่งใบครับ สเปรย์พังได้หนึ่งตัว ก็ค่อนข้างเก่งเลยนะ เพราะว่า เขามี field ด้วย field ได้จั่วเติมมือมาเรื่อยๆนะ เขาก็ใช้ field ครับจั่วหนึ่ง จั่วเสร็จปุ๊บก็ใช้เอฟเฟกของฟ็อกซี่จูนเลยครับ ทิ้งมันคู่กับเพื่อนหนึ่งใบ เพื่อนเพื่อนดีด้วยนะ เป็นไดเวอร์ครับ เพราะว่าไดเวอร์เนี่ยมันอยู่บนมือก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหม แล้วเวลามันอยู่ในหลุมอะครับ และแกมมาเวลาแกมมาใช้เอฟเฟกอะ ก็ยังสามารถสเปรย์ไดเวอร์ครับ เพราะว่าเอฟเฟกแกมมาบอกว่าสเปรย์ไดเวอร์จากมือ deck หลุม แล้วเขาก็ สั่ง synchro เลยครับ คู่นี้สามกับห้าเป็นแปดดาวนะครับ ออกเป็นดากอนไดครับ ดากอนไดเอฟเฟกก็จะขึ้น chain นะ ก็จะได้ จั่วหนึ่ง แล้วก็คนนี้ เดโนต เดโนตก็จะได้ชุบหนึ่งตัวครับ ชุบพังหนึ่งคนที่ไม่ใช่ห้าดาวนะครับ แล้วเอฟเฟกตัว search มอนเพิ่มพลัง ซ้อน chain รัวๆนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เพราะอย่างที่เรารู้ครับว่า deck Punk อ่ะมันจะต้อง ถ้าบอร์ดมันจะเก่งครับ มันจะต้องผ่านตัวฟิวชั่น เราเก็บ อูราลาครับไว้โยนตอนนั้น เขาจะหยุดเลย เพราะว่า deck Punk มันจะแพ้ตรงนั้นครับ เป็นไปได้เหมือนกันนะที่ว่าเขาเล่นอ้อมไปอ้อมมาครับ เพื่อที่จะหลบล่อให้เราใช้อูอูอูราละ แต่ไม่เป็นไรครับ เรารู้อยู่แล้วว่าต้องขัดตรงไหน เมื่อกี้เขา search เป็นตัวฟิวชั่นขึ้นมานะครับ ตัวฟิวชั่นก็เดี๋ยวใช้เฟกฟิล normal ได้ ไอ้สเปรย์ดิรีมูฟสเปรย์ครับ อ่าแล้วเฟกคนนี้ สั่งฟิวชั่น โอกาสว่ามือดีใช้ได้นะเขาฟิวชั่นเป็นตัวบนเบาะครับกับตัวบนมือ เพื่อออกมาเป็นตัวฟิวชั่นเมื่อตะกี้ครับ ตัวนี้ Rising Craft ตรงนี้ครับจะดีอย่างหนึ่งก็คือเขาจะเหลือคู่นี้ เอาไว้สั่ง synchro ใน turn เราได้ด้วยทำให้เขา synchro เป็น สิบเอ็ด ดาวครับ เป็นชื่ออะไรนะ Amazing Dragon เอาไว้ดีดการ์ดเราได้ด้วย เยอะแยะมากมาย ตรงนี้เป็นช็อตสำคัญครับ อ่ะเอฟเฟกครับ แล้วก็ negate เลย ทีนี้เขาก็จะนิ่งแล้วครับ เพราะว่าเขาจะไปต่อไม่ได้ละเซตหนึ่งครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วเขาก็ผ่านเลย เพราะบาผ่านบอร์ดนี้ก็เก่ง เพราะว่าถ้าเป็น Amazing Dragon เนี่ย มันจะได้ดีดการ์ดฝั่งข้ามตามจำนวน Psychic สามดาวครับ ก็จะมีคนนี้หนึ่ง มีใครอีกอ่ะสอง ก็โดนดีดสองใบครับ ก็จะเสียเปรียบนะ เพราะว่าเรายังไม่ทันได้เริ่มอะไรเลย แล้วมือเราไม่ดีด้วย เข้า turn ครับจั่วจั่วอุซากิครับ อุซากินี่ดีมากๆเลยนะ เพราะว่า เวลาไอ้พังคนเนี้ยครับ ที่สั่ง synchro อ่ะ มันจะใช้เฟกครับ มันจะต้องกดใช้ก่อน อ่ะ มันไม่ใช่ว่ากดปุ๊บแล้วมันไปเลยนะ มันกดปุ๊บก่อนแล้วค่อยค่อย synchro ครับ จังหวะที่มันกดเอฟเฟกครับ เราก็ใช้อุซากิโยนสวนเพื่อระเบิดคนนี้ทิ้งได้เลย เขาก็ synchro ต่อไม่ได้ กลายเป็นว่าดีมากๆนะ ทีนี้ปัญหาก็คือมือเราที่มันเล่นไม่ค่อยได้ครับ ก็เดี๋ยวเราดูเขาจะไปยังไงต่อ อ่ะ ใช้เฟกครับ เป็นออกแดนก็ทิ้ง search ครับ ตรงนี้เราจะไม่ search ตัว search มอนแล้วนะ เรา search เป็นตัวช่วยฟิวชั่นขึ้นมาเลยครับ เพื่อที่ เพราะเรานอนได้แค่ครั้งเดียวเราไม่มีฟิวเหมือนเขานะ ก็ใช้คุ้มครับ เอฟเฟกเลย สั่งฟิวชั่น คู่นี้จากมือเลยเพราะว่าเราไม่มีพังเหลือแล้ว ออกเป็น Rising Craft เหมือนกันครับ อ่ะ ตรงนี้ถ้าเกิดเขาโยนมาปุ๊บเขาก็จะขัดเราตรงนี้เหมือนกัน แต่ว่าเราดีกับเขาตรงที่เรามีชีนิวครับ ยังไงเราก็ปลอดภัย เอฟเฟกเลย อ่ะ โยนเป็นอุลาระครับ เพราะอย่างที่บอกครับ ตรงนี้ครับเป็นจุดตายของ deck นะ ถ้าเกิดเราโดนตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เนี่ยครับ เห็นมือไหมถ้าเกิดเราโดนตรงนี้ ตัวนี้ไม่สำเร็จอ่ะ เราก็จะแทบแพ้เลยครับ เพราะเราจะผ่านไปแบบอื่นๆเลย ก็เรามีชีนิวครับ โชคดีไป อ่ะ ได้มาสองตัวครับ อ่ะ ตรงนี้เราจะไม่ออกเป็นตัว search มอนนะ เพราะว่าเราเสีย summon ไปแล้วครับ อย่างที่บอกเป็นฟิลก็ไม่ดี จะออกมาเป็นคู่ตัว search field คู่กับ search มอนก็ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันเป็น tuner คู่ ตรงนี้เราก็ต้องทำแปดดาวครับ เพราะเดี๋ยวเราจะเรียกเป็นไอ้นี่เหมือนกันครับดากอนไดก็เดี๋ยวใช้เฟกครับ เดี๋ยวจะ search field ก่อน อ่ะ ตรงนี้เขาสั่ง synchro ครับ อย่างที่บอกเมื่อตะกี้ มันต้องกดใช้เทคก่อน พอกดใช้ปุ๊บ เราก็โยนอุซากิระเบิดทิ้งเลย อ่าระเบิดตึ้มเรียบร้อยครับ เขาก็จะไปต่อไม่ได้แล้วในขณะที่เรายังไปต่อได้อีกยาวเพราะเพราะ combo เราเพิ่งเริ่ม ก็เดี๋ยวเราเฟิร์สซิล search อะไรมา ก็ประมาณนี้ครับผมเวลาเจอ deck Punk อ่ะเราก็ ใช้ hand trap ให้มันถูกจังหวะครับ เพราะว่ามันมีจุดตายของมันอยู่ของ deck นี้เลย ก็เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck Punk เมื่อกี้นะครับ ก็เท่าที่ดูคร่าวๆครับ deck จะ list จะคล้ายๆของที่เราใช้เลยนะ ก็จะมีแตกต่างกันตรงที่เขาใส่เป็นเวลเลอร์ครับ เวลเลอร์สองใบ แต่ว่าผมไม่ใส่เวลเลอร์นะ ผมไม่ค่อยชอบ เพราะว่ามันโยนได้แค่ main phase เขา แล้วมันก็ให้ผลเท่ากับทานเซียนครับ ทานเซียนให้ผลดีกว่าด้วย เพราะว่า ทานเซียนไม่โดนชี้นิ้วนะครับ แล้วก็พวกนี้จะเหมือนกันครับ เป็นไดเวอร์ครับแม็กซีสามแกมมาสอง อุซากิหนึ่งครับ แล้วก็เป็นอูราระสามอันนี้เขาใส่วาราชีด้วยนะ วาราชีใบเดียว ก็น่าจะใส่ไว้กันอะไรสักอย่างของเขาครับ ส่วนมอนพังก็จะใส่เหมือนกันนะครับ เป็นสอง หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็สาม สาม สามครับ เหมือนกันเลย แล้วก็ field ครับ field เขาใส่สองใบนะ ผมใส่ใบเดียว ถ้าใส่สองใบครับจะ safe กว่าตรงที่ถ้าเกิด field แตกเนี้ยจะยังมี field สองไว้เล่นต่อได้ แต่ว่าที่ผมจัดมาคือตั้งใจไว้เล่นแบบ turn เดียวเลย ถ้าเกิด field โดนจิ้มก็เดี๋ยวไปเล่นท่าอื่น เราก็จะไม่ไม่ต้องจั่วไม่ต้องอะไรก็ประมาณนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะคล้ายๆกันครับ เป็น teleport ฉุกเฉินสองนะครับ เป็นใบเปิดของ deck แล้วก็เป็นชีนิ้วสองชีดับหนึ่งทานเซียนสามครับ ตัวนี้เขาไม่ได้ใส่ใบ ใบใบนะ จริงๆ ถ้าเกิดแบบเลือกใส่ได้แค่ใบเดียว เพราะว่าใบใบเก่งกว่าใบยิง เพราะใบยิงมันจะต้อง control มอนพัง ถ้าเกิดไม่มอนพังครับมันจะยิงได้แค่ใบเซตซึ่งไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แล้วก็เอ็กต้าครับ เอ็กต้านี่ของเขาจะเป็น เนี่ยครับจะเป็นเซตประหยัดนะ เพราะว่า ยู อาร์ ของ deck Punk ครับจะใส่แค่อย่างละตัว เนี่ยแค่อย่างตัวก็เล่นได้แล้ว เพราะว่ามันเล่นแค่เซตเดียว ที่ใส่สองเซตก็คือแค่เผื่อฉุกเฉินครับ มีโอเมก้าเลยนะ โอเมก้ามันก็ก็เก่งดีครับ แต่ว่าที่ผมไม่พอละ และมีด้วยแปดดาวเป็น tuner ครับ น่าจะไว้เล่นตัวแบบเป็นพวกนี้ต่อ แต่ว่าแปดดาวของมันก็เก่งแล้วนะ ก็เป็นดากอนไดครับสองตัว เพราะตัวนี้จะเป็นต้องเล่นนะ เพราะตัวนี้ต้องผ่านตลอด แล้วก็ Amazing Dragon หนึ่งครับ Psychic and Punisher แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้เอาไว้ทำท่า เอฟ ที เค ครับ คือถ้าเริ่มก่อนก็คือชนะได้เลย เป็น deck ยิง life มั้ง เห็นเขาเล่นกันอยู่ แล้วก็ตัวนี้ rank สามครับ แมลง negate ได้ซิคาด้าคิง แล้วก็เป็นดาวเนิร์ดครับ แล้วก็จะมีเป็นออคัต ชื่ออะไรนะ ดิงกิสึ ตัวนี้ก็ เป็น เอ็ก ซี rank แปดครับ เพราะพวกนี้มันแปดใช่ป่ะ นี่ไงนี่แปด แปด เมื่อสเปรย์มาก็ได้ส่งการ์ดหนึ่งใบไม่เล็ง เก่งหน้าไว้แก้บอร์ดได้ แล้วก็มีซุดครับ เพราะว่าเล่น เอ็ก ซี หลายตัว แล้วก็มีตัวนี้ไซเฟม อะไรแลมด้า คนนี้ครับเหมือนจะทำให้ใช้ไซเฟมได้บอร์ดแบบบอร์ดไม่ต้องโล่งนะ เพราะว่าแกมมาเนี่ยเวลาจะใช้บอร์ดเราต้องโล่ง เหมือนว่าถ้าเกิดมีคนนี้ครับ มันไม่ต้องบอร์ดโล่งก็ใช้ได้มั้ง อันนี้มัน search ไซเฟม อันนี้ครับ ใช้เอฟเฟกของไซเฟมเกียร์ได้ โดยที่เราก็มีมอนอยู่ ก็ทำให้ไอแกมมานี่เก่งขึ้นนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเป็นคู่นี้ เป็นมาเคลาน่ากลับมาครับ เอาไว้ เล่นใน turn ฝั่งข้าม ก็สำหรับในฝั่งข้ามก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ